ชิงสุพุทธาธิฐานัง
สวัสดีค่ะทุกคนมางาน วันออกพรรษาพระธาตุนาดูนนะคะมีสวด
สัจจังอหังปูชา
ของพราหมณ์จัดงานอยู่ที่พระธาตุนาดูนฟังสวดพระด้วยกันนะคะ
อหังวันทา อหังประสังสา
วันเข้าพรรษา
โทมนาคุณัง
ไม่ใช่พระสวดนะทุกคนเป็นพราหมณ์เนาะพราหมณ์สวด
สัพพะโสถีภ
สวดงานอยู่พระธาตุนาดูนทำพิธีอยู่ตรงองค์พระธาตุนาดูน
วันตุเต ปะทุมุตโรจะปุรพยัง
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะทุกคน
อาคเนเยจะเรวโต
แม่โบต้าเอาคลิปมาฝาก
ทักขิเน กัสสโปพุทโธหรติเยจา สุมังคโลปัจฉิเมปิพุทธสิกขีจาพยเพจเมทังกโร อุตเรสากยมุนีเจ
ตอนนี้องค์พระธาตุนาดูนเพิ่งทาสีเสร็จเนาะก็ยังประกอบ
วะอิสาเนจะสรณังกโร
ไฟยังไม่เสร็จนะคะทุกคน
ปัทวิยัง
อนุโมทนาสาธุน้ำกันนะจ๊ะพี่น้อง
กกุสันโท
เพิ่นเพิ่งจะทาสีหลวงปู่พระธาตุเสร็จกันเลย
อากาเสจะทีปังกโรเอเททัสสทิสาพุทธา
ประกอบไฟพระท่านในแล้วก็สิประมาณนี้นะจ๊ะ ใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อนุโมทนาสาธุ
รชธรรมสปูชิตานาทิโรคพยังโสกังเขั
งานว นเข้าพรรษาอาราสาหบูชา
มัง สัมปติเทยกังทุกขโรคพยังนาทิสัพพสตรูวิทังเสนตัว
วันที่ 20 กรกฎาคม 2567 นะคะทุกคน พราหมณ์เป็นพราหมณ์สวดนะจ๊ะว่าแม่นพระเป็นพราหมณ์สวด
เตสัญญาเนนะสีเลนะสัญญเมนะธรรมเมนะจาเตปิมังอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจักพุทโธ จมัชชิโมเสโธสารีปุตโตจะทักขิเน ปัจฉิเมเอปิจอานันโทอุตเรโมครณโกโกนทัญโย ปุรภาเคจะพยเพจะขวัมปติอุปาลีห